ท่านรองคะ น้องแนนจะถามนิดนึงนะคะว่าวิธีการดูทุเรียนว่า แก่แล้วเหมาะที่การที่จะตัดส่งลูกค้าดูแบบไหนคะ
ครับ อันดับแรก แนนดูที่วันเราปัดดอก ดอกข้าวบาน
วัน ค่ะปัดดอก
ดอกข้าวบานปัดดอกก็บอกลบอีกไม่เกิน5วันแล้วนับเลย
ค่ะ 5 วัน
แต่พี่นี่พี่จะนับวัน ปัดดอกแล้วพี่บวกไป5วันพี่ก็บอก
ค่ะ
ให้มันได้120วันถ้าเป็นหมอนแต่ตัวอื่นอาจจะ
120 วันค่ะ
ไม่ถึง120วันก็มีบางพันแต่บางพันอาจถึง125วัน
5 วันใช่ไหมคะ
นะ แต่หมอนทองพี่เนี่ยพี่ใช้120วัน
120 วัน
เป็นเกณฑ์นะครับเพราะว่าอย่างน้อยยังไงเขาก็แก่นะครับอันนั้นหนึ่งที่เราปัดดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองที่ดูประกอบก็คือ ปลิงเขาจะบวมตรงนี้ฮะ
ปิ้ง ค่ะ
ในนี้เขาเรียกว่าปลิงนะครับ
ปิ้งใช่ไหมคะ
บวม ครับยิ่งบวมใหญ่ๆนะยิ่งใกล้จะหล่นมากเลย
อืมค่ะ
นะ อันที่สองคือปลิงนะ
ค่ะ
อันที่สามพี่จะดูร่องเนี้ยไอ้ร่อง
ดูร่อง
ไอ้มันสีน้ำตาลเนี่ยโทษนะ
อ๋อร่องระหว่างหนาม
ระหว่างหนามเนี่ยออกสีน้ำตาลนะยังไงก็แก่
ค่ะ
นะ
อืม
ปกติที่เขาตัดส่งจีนเนี่ยจะมาแค่ 80% ถ้าเราดูอย่างนี้นะของเรา
ค่ะ
90 หรือแทบจะ 100% เลย
ก็เกือบ100%เลย
ครับไม่มีพลาดนะครับอย่างนี้ปุ๊บเราก็ตัดนะครับตัดครับนะครับ
ค่ะ ตัดเลย
น้องแนนถือ
ได้นะคะอุ้ยมียางด้วยนะคะเนี่ย
ครับและบางคนเขายังไม่มั่นใจเขาเอาลิ้นแตะตรงนี้แต่เราไม่ต้องมันหวานแน่นอน
อ๋อเดี๋ยวน้องแนนขอลองได้ไหม
ได้สิ
อ่าป้ายก่อนนะคะ
หวานไหม
หวานเจี๊ยบเลยค่ะท่านรอง
ครับไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยก็
อืม
3-4 อย่างที่ประกอบกันแต่เนี่ยที่วันแรกเราปัดดอกก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองดูที่ปลิงนะครับปลิงตรงเนี้ย
ปิง ดูที่ปิงตรงนี้
ครับเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
สลัดร่วงไม่ร่วง
อืม
อันที่สามก็ดูร่องตรงนี้ออกสีน้ำตาลเห็นไหมฮะ
ดูร่องสีน้ำตาลแล้ว
เห็นไหมครับสีน้ำตาลเห็นไหม
ค่ะ
ในร่องสีน้ำตาลเนี่ยชัวร์แน่นอนนะครับ
อืม
ที่เขาบอกน้ำฟุ้งน้ำแข็งแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันสากด้วย
ค่ะ สากด้วยอ๋อ
จับจากแนนจับดูข้างบนนี้จะสากเห็นไหม
อ่ะสากค่ะ
นะตรงเนี้ยตรงคอนี้จะสากด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ประมาณ 4-5 อย่างเนี้ยพอเป็นข้อมูล
อืม
ไม่พลาด นะ
ค่ะ
การเขาเรียกทุเรียนว่าแก่ไม่แก่นะครับอันนี้มอบทุเรียนน้องแนนเลยนะครับมอบเลยนะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะโอ้ ยทุเรียนสวยมากเลยนะคะก็สำหรับนะคะท่านผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะอยากศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนะคะสามารถเชิญที่ ส่วนของท่านรองสุพัฒน์ได้เลยนะคะที่ไหนคะท่านรอง
บ้านห้วยม้าหมู่ 11ครับ
อ๋อ
ห้วยม้าหมู่ 11ก็ตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ก็เบอร์โทรนะครับ 0869118119 ครับ
ค่ะ
0869118119 ครับโอเคครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะเชิญชวนนะคะซึ่ง
ครับ
ทุเรียนของท่านรองก็ตอนนี้เหลือประมาณ50ลูกซึ่งมีคนจองหมดยังคะ
50 ลูกนี่ เหลือสัก30กว่าลูก
เหลือ30ลูกนะคะ ตอนนี้รีบๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม
และก็บอกว่าลูกไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าสวยเขาจองหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องช่วงนี้จะเหลือลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จะสัก30ลูกหมดแล้ว
ถึงลูกไม่สวยแต่รสชาติอร่อย
แต่รับประกันเนื้อครับเพราะว่า ถ้าซื้อจากสวนของรองไปปุ๊บเนี่ยเรารับประกันทุกลูก
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่ดีเราเปลี่ยนให้ฟรีเปลี่ยนใหม่เลย
อืมค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ประมาณนี้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอบคุณเกษตรด้วยนะครับ ที่มาเยี่ยมสวนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะ